ฟูจิครับ คุณเคยดูฉี่ของคุณไหมว่าสีแบบไหน มีฟองเยอะน้อยขนาดไหน และมีกลิ่นแบบไหน ใช่ครับ ฉี่จะบอกโรคได้ครับ เป็นยังไง ไปดูคุณรู้กัน วันนี้คุณหมอทาคาชิซาโตรุเป็นผู้อำนวยการนิฮอนไดอากุอิตาบาชิเบียวอินมาให้ความรู้เราครับ สีฉี่เป็นยังไง สีของฉี่ก็จะมีอยู่หลายสีนะครับ สีขาว สีส้ม สีเหลือง เหลืองเข้ม เหลืองแก่ สีน้ำตาล และอาจจะมีสีแดงหรือสีชมพู เฮ้ย มีสีชมพูด้วยเหรอ มีครับ วิธีการดูว่าเป็นสีที่เป็นโรคหรือเปล่าครับ ให้คุณดูก่อนว่าคุณกินน้ำเยอะหรือน้อยครับ ถ้าคุณกินน้ำน้อยและมีสีฉี่ที่เข้มก็อาจจะเป็นการกินน้ำน้อยก็ได้ครับ วิธีการก็คือการกินน้ำดูครับ ถ้ากินน้ำ2รอบแล้วสีของฉี่ของคุณเนี่ยยังไม่ขาวยังไม่ใส แสดงว่าอาจจะเป็นโรคครับ โดยเฉพาะฉี่ที่เป็นสีน้ำตาลอาจจะมาจากการเป็นโรคตับ หรืออาจจะเป็นโรคถุงน้ำดีก็ได้ครับสองโรคนี้ต้องระวัง ในถุงน้ำดีของเรานะครับธรรมดาแล้วจะมีการย่อยเคยเห็นสีอุจจาระก็คือสีน้ำตาลใช่ไหมไอ้สีตรงนี้ถ้าถุงน้ำดีไม่ดีมันจะมาที่ฉี่ด้วยครับก็กลายเป็นฉี่สีน้ำตาลครับถ้ากินน้ำเยอะแล้วฉี่ของคุณยังเป็นสีน้ำตาลอยู่อาจจะต้องพิจารณาดูว่ามันเป็นโรคก็ได้ครับส่วนฉี่ที่มีสีเหลืองสวยๆเลยนะฮะก่อนอื่นให้คิดก่อนว่ามันมาจากอาหารเสริมหรือเปล่าอาหารเสริมที่ผสมด้วยวิตามิน B2 เนี่ยจะทำให้สีของฉี่เนี่ยเหลืองสวยและลองตรวจดูครับว่าถ้าวันไหนเราไม่กินอาหารเสริมสีของฉี่เนี่ยมันกลับกลายเป็นสีใสหรือเปล่าถ้าไม่เป็นสีใสอาจจะเป็นโรคก็ได้ครับให้ไปที่โรงพยาบาลดูครับข้อต่อไปฟองของฉี่เนี่ยนะฮะเป็นฟองที่อันตรายหรือเปล่าให้เราสังเกตดูก่อนนะว่าการฉี่ของคุณนะฮะถ้ายืนฉี่แรงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดฟองก็ได้แต่วิธีการดูก็คือถ้าเกิดฟองแล้วฟองไม่หายไปนั่นก็อาจจะเป็น3สาเหตุครับ 1. โรคไตครับการที่เป็นโรคไตคุณหมอก็บอกครับว่าในโรคไตเนี่ยมันจะมีโปรตีนออกมาในโปรตีนที่ออกมาก็ทำให้มีฟองเยอะๆครับทำให้ฟองเนี่ยหายากอาจจะเป็นโรคไตก็ได้ครับข้อที่2ถ้ามีฟองเยอะอาจจะเป็นฟองจากการเป็นโรคเบาหวานก็ได้ครับเพราะการเป็นโรคเบาหวานน้ำตาลออกมาก็จะทำให้มีฟองเช่นกันครับและอีกอันนึงคือนะครับเป็นโรคท่อปัสสาวะอักเสบหรือทางเดินปัสสาวะอักเสบทำให้ฉี่มีฟองครับก็อย่างเดิมครับก็คือการกินน้ำเยอะๆหน่อยครับและถ้าการกินน้ำเยอะแล้วการฉี่แล้วมีฟองรอสักครู่หนึ่งแล้วฟองยังเหลืออยู่ต้องระวังให้ดีครับแต่ถ้าฟองหายไปก็โล่งใจได้ครับแต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับให้ไปที่โรงพยาบาลไปตรวจดูจะดีกว่าครับคำถามยอดฮิตที่3ก็คือเรื่องกลิ่นของฉี่ครับใครเคยได้กลิ่นของฉี่บ้างครับโดยเฉพาะตอนที่เวลาเรากินกาแฟนะแรกๆเนี่ยกลิ่นกาแฟมันโชยขึ้นมาเลยฮะก็คือกลิ่นจากกาแฟหรือชาหรือสมุนไพรก็เป็นไปได้ครับให้เราสังเกตว่าเรากินชากาแฟเยอะหรือเปล่าหรือสมุนไพรเยอะหรือเปล่ากลิ่นมันก็จะออกมาที่ฉี่เป็นไปได้ครับและอีกอันนึงคือกลิ่นจากน้ำตาลครับบางทีถ้าเรากินน้ำตาลเยอะกินผลไม้ที่มีน้ำตาลเยอะเราจะได้กลิ่นหวานๆกลิ่นของน้ำตาลขึ้นมาก็คือกลิ่นของน้ำตาลเป็นไปได้ครับและอีกอันนึงก็คือการกินพวกแอสปารากัสเคยได้ยินไหมฮะแอสปารากัสเนี่ยจะทำให้เรามีกลิ่นแปลกๆจากคุณหมอฝากบอกมาก็คือกลิ่นพวกนี้อาจจะไม่ต้องกังวลแต่ถ้ามามีกลิ่นพวกน้ำตาลเนี่ยอาจจะต้องระวังให้ดีว่ามันมาจากการเป็นเบาหวานเริ่มต้นก็ได้ให้ไปตรวจดูครับก็มีคำถามที่ยอดฮิตที่คุณหมอเผยอีกครับว่าในกรณีที่มีฉี่สีขุ่นจะเป็นยังไงครับสีขุ่นในที่นี้ก็คือไม่ใช่สีใสนะมันจะมีเหมือนขาวๆขุ่นๆมันคืออะไรครับคำตอบคือในนี้บอกว่านะฮะอาจจะเป็นการติดเชื้อในปัสสาวะก็ได้ครับทำให้เกิดการสีขุ่นครับแต่เพื่อนๆต้องสังเกตดูก่อนนะครับว่าใน กรณีที่คุณฉี่เนี่ยโถอาจจะทำให้สีขุ่นก็ได้ ถ้าไม่ใช่ก็ลองสังเกตว่ามันมาจากการอักเสบ เมื่อมีการอักเสบเนี่ยเม็ดเลือดขาวมันถูกสร้างขึ้น มันก็เลยทำให้ฉี่สีขุ่นขึ้นมาก็เป็นไปได้ครับ ในกรณีที่ไม่มั่นใจครับลองไปถามคุณหมอ แล้วก็วิธีที่ดีที่สุดคือการรู้ไหมฮะบอกว่าสีขุ่นหรือไม่ขุ่นหรือยังไงเนี่ยที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะถ่ายรูปฉี่แล้วไปให้คุณหมอดู นี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆโดยเฉพาะครั้งที่ 1 ไปฉี่แล้วเป็นยังไงครั้งที่ 2 เป็นยังไงมีการเปลี่ยนแปลงไงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คุณหมอดูจะดีที่สุดเลยครับคำถามที่ยอดฮิตอีกข้อหนึ่งก็คือครับมีคำถามว่าในช่วงที่มีประจำเดือนจะทำให้ปัสสาวะอักเสบบ่อยจริงไหมคุณหมอบอกว่าจริงครับในช่วงประจำเดือนนะฮะก็จะมีโอกาสที่ทำให้เชื้อโรคเชื้อต่างๆเนี่ยเกิดการสะสมแล้วมันเข้าไปในท่อปัสสาวะทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ครับดังนั้นในช่วงนี้ควรจะทำไงครับก็คือการเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆครับเพราะผ้าอนามัยถ้าเรามีการใช้นานๆมันจะทำให้เป็นที่แพร่พันธุ์ได้เยอะถ้าเป็นไม่ได้ให้มีการเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆครับสรุปครับฉี่นะครับให้เราสังเกตดูกลิ่นดูสีแล้วก็ดูฟองว่ามันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็ให้ดูตรงนั้นครับจำได้ไหมครับว่าดูกลิ่นยังไงดูสียังไงแล้วก็ดูฟองแบบไหนมันคือโรคครับลองเอาคลิปนี้ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆครับหน้าที่ของผมก็คือจะเอาคลิปเอาความรู้ซึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการรักษาต่างๆ